ในอดีตกาลอันไกลโพ้น ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ ที่ซึ่งสายลมพัดต้องยอดไม้เขียวขจี และสายน้ำไหลรินสู่ท้องทะเลกว้างใหญ่ มีเรื่องเล่าขานถึงสุนัขพันธุ์หนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับตำนานและความพิเศษ สุนัขหลังอานไทย พวกเขาไม่ใช่แค่สุนัขเฝ้าบ้านธรรมดา แต่เป็นดั่งผู้พิทักษ์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น มีรูปร่างสง่างาม กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง ราวกับถูกปั้นแต่งมาเพื่อการล่าและการปกป้อง สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นคืออาน ซึ่งเป็นแนวขนที่ย้อนกลับบนแผ่นหลัง อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความพิเศษที่บ่งบอกถึงสายเลือดอันบริสุทธิ์ และจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร สุนัขหลังอานไทยขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ภักดีต่อเจ้าของยิ่งกว่าสิ่งใด พวกเขาจะปกป้องคนในครอบครัวด้วยชีวิต หากรับใครเป็นนายแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ความฉลาดเฉลียวเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ พวกเขาสามารถเรียนรู้ จดจำ และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ใหญ่ในป่าทึบ หรือการเฝ้าระวังภัยจากผู้บุกรุกยามค่ำคืน ทว่าภายใต้ความแข็งแกร่งและดุดัน พวกเขายังซ่อนความอ่อนโยนเอาไว้ สุนัขหลังอานไทยเป็นสุนัขที่รักครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กๆ พวกเขาใจเย็นและอดทน ไม่แสดงความก้าวร้าวโดยไม่จำเป็น แต่หากเมื่อใดที่ภัยมาถึงตัว สัญชาตญาณนักล่าและผู้พิทักษ์จะถูกปลุกขึ้นทันที พวกเขาเป็นสุนัขที่รักอิสระ ชอบที่จะสำรวจโลกกว้าง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ใช่สุนัขที่จะยอมทำตามคำสั่งโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาต้องการการเคารพซึ่งกันและกัน และเมื่อใดที่คุณได้ใจเขาแล้ว คุณจะได้พบกับเพื่อนแท้ ผู้พิทักษ์ และสมาชิกในครอบครัวที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และนี่คือเรื่องราวของสุนัขหลังอานไทย ผู้ซึ่งเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง เป็นตำนานที่มีชีวิต เป็นจิตวิญญาณแห่งสุวรรณภูมิ ที่ยังคงเปี่ยมด้วยเสน่ห์และความพิเศษมาจนถึงทุกวันนี้